ขึ้นชื่อว่าผักปลอดสารก็ต้องมีบ้างเป็นธรรมดาที่มันไม่สวย จะฮื้อมันงามเลื่อมมากมากมันก็เป็นไปไม่ได้เนาะก็เป็นธรรมดาที่สภาพจะเป็นแบบนี้ก็ปลูกดูแลบ้างไม่ดูแลบ้างปลอดสารนั่นแหละร้อยเปอร์เซ็นต์เลยไม่เคยจะใส่ปุ๋ยหรือพ่นยาปลูกมาสิบกว่าหัวได้กินแค่หัวสองหัวก็ถือว่าคุ้มมากแล้วแบ่งแบ่งกันกินระหว่างคนกับหนอนแบ่งกันกินคนละนิดคนละหน่อยถ้าหนอนกินได้คนก็กินได้ไม่เป็นไรปลอดภัยแน่นอนบางคนนะหันผักบ่งามก็ติแล้วถามว่าผักปลอดสารก็มีผักงามๆเปิ้นก็ฮดปุ๋ยใส่ยาพ่นยาหมดกูยางเวลาไปตลาดอยากได้ผักสวยๆงามๆเลือกสรรเอาแต่ต้นสวยๆงามๆแล้วถามว่าผักปลอดสารไหม แล้วพอตอนที่เราบอกว่าผักปลอดสารนะแต่ต้นมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่กำซัดกำขวางกำยะกำแยงบัจเจซื่อสักกำวันนี้ทานให้ดูเลยจากผักที่เน่าๆมีแต่แมลงกินนี่แหละอร่อยที่สุดเลยเป็นผักที่ปลอดสารหวานมากอ๋อลืมบอกผักชนิดนี้มันคือกะหล่ำดอกหรือบ้านเฮาฮ้องว่าผักกาดดอกเผื่อมีใครที่ยังไม่รู้จักผักชนิดนี้เอามาผัดเอามาต้มอร่อยมากหวานมากยิ่งเอาไปทำกินกับสุกี้หมูกระทะนี่คืออร่อยมากหวานมากสำหรับใครที่ชอบทานสุกี้หมูกระทะลองเปลี่ยนมาเป็นผักกะหล่ำดอกแบบนี้ดูนะครับอร่อยมากหวานมากจริงๆเลยแล้วยิ่งเอามาผัดแบบนี้นะไม่ต้องใช้วัตถุดิบอะไรเยอะแยะมากมายแล้วก็ไม่ต้องปรุงอะไรให้ยุ่งยากด้วยเพราะผักมันมีความกรอบอร่อยหวานอยู่ในตัวอยู่แล้วไม่ต้องใส่อะไรเยอะแยะแค่ปรุงไม่กี่อย่างก็เสร็จเรียบร้อยแล้วหน้าตาน่ากินไหมครับทุกคนและนี่ก็คือหน้าตาของผัดผักกะหล่ำดอกที่เราปลูกไว้เองที่บ้านปลอดสาร ร้อยเปอร์เซ็นต์ หน้าตาน่าทานไหมครับทุกคน